ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คนเราเวลาดวงตกชีวิตมีแต่ปัญหา เคราะห์ร้ายต่างๆนานาก็เข้ามา แก้ด้วยวิธีนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น คุณคงกำลังประสบกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต หรือเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันก็ตาม สมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่ายายจันข้างวัด ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราว เป็นการแนะนำวิธีที่จะทำให้พ้นจากทุกกรรมนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา เรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล ถ้าจะลองทำตามสักครั้งก็ไม่ได้เสียหายอะไร ส่วนจะต้องทำอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ คนเราเวลาดวงตก เวรมันก็จะเข้ามาซ้ำ กรรมมันก็จะเข้ามาซัด เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้ง มันจะถูกงัดขึ้นมา จนเราแทบไม่มีเวลาหายใจเชียวแหละ จริงๆแล้ว ทุกคนมันก็มีห้วงเวลาอย่างนี้ทั้งนั้น ฟังยายนะ มึงต้องดึงตัวมึงออกมาจากปัญหาให้ได้ก่อน แล้วตั้งสติให้ดีๆเข้าไว้ อย่าใจร้อนทำเหมือนลิงแก้แห มันจะยิ่งพันหนักเข้าไปใหญ่ ทำหูหนวกเสียสักพักก็คงไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องสะเทือนใจกับขี้ปากคน ทำตาบอดให้ไม่เห็นใคร เบ้ปากใส่สักหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไร ปล่อยให้พวกใจร้าย แสดงนิสัยจะได้รู้นิสัยคน แบ่งเวลาทบทวนตัวเองสักนิด อย่างเปิดใจ เดี๋ยวก็เริ่มต้นใหม่ได้ อึดอัดนัก อยากสบายใจ ก็ทำบุญด้วยการเลี้ยงเจ้ากรรมนายเวรกลางแจ้งไป ตั้งโต๊ะเตี้ยๆเรียบพื้น จัดของเลี้ยงเจ้ากรรมนายเวรเสียให้เขาอิ่ม เขาจะได้ไปไกลๆ เอาเศษเอาเดนจากของเลี้ยง แบ่งเลี้ยงสัมภเวสี ผีตายโหง ผีตายหา ที่มาปิดมาขวาง เราเสียให้มันอิ่ม มันจะได้ไปไป ติดขัดมืดนักจะได้สว่าง จะได้สบายใจ ทำได้มันจะดี เคล็ดลับนะ ยายจะบอกให้ มึงจะขึ้นของเลี้ยงอะไรบ้างก็ตามใจ แต่หนึ่งในนั้นต้องมีหมูนอนตอง จำไว้ อย่านับธูปที่จะจุดนะ หยิบได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ส่วนทานที่จะให้สัมภเวสีกิน อย่าใส่ถ้วยชาม เอาใบตองรองให้ก็พอ แล้วก็ขอนะ ของทั้งหมดให้เป็นทานคนอื่นไป อย่าได้เก็บเอามาใส่ปากมึง คิดจะทำก็ต้องตั้งใจทำ ทำแล้วให้สบายใจ ทำแล้วมาทุกข์อย่าทำ มันไม่ได้อะไร ทำหรือไม่ก็แล้วแต่ใจเถิด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง มีหลายคนอยากถามมาว่าบุญแห่งการให้ธรรมทานนั้นทำให้ชีวิตเปลี่ยนและดีขึ้นจริงหรือ ก็ต้องถามกลับไปว่าทุกวันนี้เราทำบุญทำทานไปเพื่ออะไร ถ้าเราให้ธรรมทาน เพราะอันดับแรกหวังใจว่าใจจะสะอาด สงบ สว่างมากขึ้น การให้นั้นจะไปช่วยลดความเห็นแก่ตัวของตน ลดกิเลสความอยากได้อยากมี ลดตัวกูของกูให้น้อยลง ถือว่าเป็นการให้ที่ดีมาก และจะดีมากขึ้น เพราะธรรมทานที่ให้ไปนั้นจะช่วยเปลี่ยนหรือส่งเสริมชีวิตผู้อื่นนั้นดีขึ้น ทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าการสร้างธรรมทานเป็นการสร้างบุญใหญ่ไปพร้อมๆกัน เพราะการสร้างบุญเพื่อธรรมทานนั้นเป็นการให้แบบระดับจิตใจ อันมีผลที่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ เหนือกว่าการให้วัตถุทานหลายเท่านัก การให้วัตถุทานนั้นเป็นการให้เพื่อให้เขาปลดทุกข์ ให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้แบบชั่วครั้งชั่วคราว เป็นการให้ตอบสนองทางกาย เมื่อกายนั้นหมดภาระทุกข์ก็เป็นอันจบสิ้นกันไป แต่การให้ธรรมทานนั้นเป็นการให้ที่ลึกลงไปกว่านั้น เพราะเมื่อใครก็ตามได้ยินได้ฟังก็จะได้เข้าใจ จิตของผู้ฟังก็จะตื่นรู้ จิตจากที่เคยมืดก็จะเริ่มสว่าง ที่สลัวก็จะสว่างขึ้น ที่กำลังทุกข์จะพบหนทางการแก้ไขทุกข์นั้น จากที่หลงผิดก็จะมีการยับยั้งไม่ทำอีก กรรมทางใจนั้นสำคัญมากๆ และกรรมนั้นเริ่มจากใจทั้งสิ้น คนเรานั้นเมื่อเข้าใจอะไรที่แจ่มแจ้งแล้ว การที่จะหลงไปอีกนั้นยาก เพราะจิตมันรู้เท่าทันเสียแล้ว แต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองหรือไม่ขึ้นอยู่กับการระงับ อดทนอดกลั้น การควบคุมกรรมของตนเองเป็นสำคัญ ธรรมทานที่เป็นความรู้ทางธรรมนั้น ถือว่าเป็นการช่วยเผยแพร่ความรู้ ความดี ความจริงออกไปวงกว้าง ไม่ให้ดับสลาย ถ้าเป็นความรู้หรือศาสตร์ทั่วไปที่มีประโยชน์ คนที่ได้รับก็สามารถเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตได้ ดังนั้นได้จากการให้ธรรมทานในเรื่องการประกอบอาชีพ การแพทย์แผนโบราณ การจัดการชีวิตและสุขภาพให้ดีขึ้น ทั้งหมดโดยรวม ทั้งกายและใจ มีคนถามต่อว่าการให้ธรรมทานแล้วแก้กรรมเปลี่ยนกรรมได้ไหม ตอบตรงนี้เลยว่า กรรมเก่าแก้ไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จะไปแก้กรรมเก่าได้ เพราะกรรมได้เกิดขึ้นแล้ว แม้แก้กรรมเก่าไม่ได้ แต่เปลี่ยนกรรมปัจจุบันได้ อยากให้พิจารณาจากที่ครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาบอกไว้เสมอว่า บุญที่เกิดขึ้นจากการให้ธรรมทานนี้ เป็นบุญที่เจ้ากรรมนายเวรเขาชอบมาก เพราะหากเขารับรู้ รับทราบ และร่วมอนุโมทนาด้วย จะเป็นเหตุให้กรรมที่ทำกันมาถึงขั้นอโหสิกรรมได้ง่าย ถึงแม้ตอนนี้เขายังไม่รับรู้ แต่เราเพียรทำให้เขาไม่หยุดหย่อน วันหนึ่งเมื่อถึงเวลา เขาก็จะรู้ เมื่อกรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมแล้ว ก็คือเวรนั้นระงับแล้ว เจ้าหนี้เขาไม่ติดใจยกโทษ แต่กรรมที่เคยทำกับเขาก็ยังส่งผล แต่จะได้รับผลกรรมนั้นน้อยลง เพราะบุญใหม่ กรรมใหม่ที่เราได้สร้างบุญจากธรรมทาน รวมถึงบุญจากการสร้างอื่นๆ ที่อยู่ในบุญกิริยาสิบ เพราะบุญที่ทำนั้น ถ้ามารวมกันมากพอ ก็จะออกผลก่อน และรับมือผลกรรมเก่าได้แน่นอน จากหนักจะกลายเป็นเบาได้ ที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากขึ้นหลายเท่า ด้วยบุญใหญ่นี้ สำหรับบุญที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกเลย คือเราเองเป็นผู้รู้ก่อน เราจะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไป และวิธีแก้ไข พัฒนาชีวิตของตน กรรมปัจจุบันดี อนาคตย่อมดีแน่ ถ้าทำเข้าใจจริงและทำจริง เหตุดีผลที่ออกมาย่อมดี ดีอันดับสอง ถ้าคู่ของเราคนรอบข้างเราได้ฟัง จะได้เข้าใจกฎแห่งกรรม รู้ทั้งข้อดีและโทษของกรรมต่างๆ จะได้ระวังยับยั้งชั่งใจ หากจะฝืนกรรม ฝืนธรรมชาตินั้น และอีกด้านหนึ่ง ช่วยส่งเสริมให้เขาเหล่านั้น มีกำลังใจในการทำการดีทั้งปวง ถือว่าเรามีส่วนร่วมในเหตุแห่งบุญนั้น ดีอันดับสาม การแจกให้คนอื่นที่เราไม่รู้จักไม่เลือกคน ไม่เลือกสถานที่นั้นก็ดี การไปช่วยชีวิตคนอื่นให้ดีขึ้น ถือเป็นบุญใหญ่อยู่แล้ว บุญใหญ่นั้นพลิกชีวิตได้ ยิ่งมารวมกับบุญที่กำลังรอส่งผล เป็นการเพิ่มบุญให้เต็มที่ ส่งผลบุญได้อย่างน่าอัศจรรย์ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้เพื่อเป็นธรรมทานมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้เจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ